ข้อมูลคร่าวๆเจ้าเสือเย็นของราชสีห์อีสานนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่จากน้องชายทางอุบลนะครับส่งมาให้ชนแพงทางเสี่ยจอร์จเนี่ยชอบมากเลยสายนี้นะครับพ่อเขาเป็นเทาเรือนจำหยกคีรีบวกทับตอแดง9ล้านแจ้แสนรักนะครับของราชสีห์อีสานเนาะส่วนสายแม่เป็นเยียบุรีรัมย์บวกมูสดำนะครับส่วนสถิติการชนของตัวนี้นะครับ3ไฟต์นะครับไฟต์แรกชนะพม่ามาไม่จมอันไฟต์ที่2ชนะเชิงนะครับ 11K ยกที่3นะครับส่วนไฟต์สุดท้ายล่าสุดเลยนะครับที่ไก่ทองอินเตอร์แชมป์ 2.2M ชนะยกที่ 4 เจอกับทางสอริมทางนะครับก็ดุเดือดเลยวันนั้นนะครับส่วนสไตล์การชนตัวนี้นะครับเป็นไก่สไตล์แสนกลเลยนะครับมาล่อสมอง IQ 108 ได้ฉายามาว่า แข้ง30,000โบกนะครับก็วันที่ 28 นี้นะครับไปติดคู่กับทางฉลองชัยนะครับกำหนดกัน 5 อันความมันอยู่ที่ 10M นั่นเองนะครับที่ไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานวันที่ 28 นี้นะครับใครที่เป็น FC ราชสีห์อีสานเราโชคเจริญราชสีห์นะครับไปที่หน้าจ้องได้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมขอดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังเอาไปดูเอาไปเป็นแนวทางอย่าลืมนะครับติดตามช่องผมไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ